สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สี่หก สี่หก รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ศูนย์สาม ศูนย์สาม รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก หกศูนย์สาม หกศูนย์สาม รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออก หกหกสี่ หกศูนย์สาม หกหกสี่ หกศูนย์สาม นี่ก็เป็นผลออกวันหวยลาว หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวพัฒนาได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในได้จากซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวพัฒนาใหม่ในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า